สวัสดีครับผม Prap Free will ครับอะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณเพลงสร้างเองได้นะครับ แล้ววันนี้จะมาแนะนำคอร์ด7คอร์ดนะครับการจับอีกแบบหนึ่งที่เราเน้นสาย 6 เป็นคู่ 5 นะครับของคอร์ด เราจับ C7 ก่อนที่เราชำนาญนะครับที่เราจับกันบ่อยๆ นี่คือคอร์ด C7 ที่เราจับนะครับจะเป็นกีตาร์โปร่งหรืออะไรก็แล้วแต่ บังเอิญ ไอ้สาย 6เนี่ยเป็นโน้ตตัว E ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบ ของคู่ 3 ของคอร์ด C อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่เป็นไรแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเราเอาฟอร์มเนี่ยเลื่อนขึ้นมา เป็น D7 เป็น E7 เนี่ยไอ้คู่ 6เนี่ยไอ้สาย 6เนี่ยมันจะเป็นโน้ตที่ ไม่เข้าพวกทันที ฉะนั้นเป็นยังไงครับ เราจะ เอานิ้วนาง ที่ C7 นะครับเอานิ้วนาง ขึ้นมาเหนือ root fret เดียวกันในที่นี้คือโน้ตตัว G นะครับ แล้วเราก็ drop ด้วยความโค้งของนิ้วนาง drop เส้น 5 ทิ้ง นะครับเพราะว่าแล้วก็เอา นิ้วชี้ drop เส้น 1 ทิ้ง นะครับมันก็จะมี เวลาเราดีด นะครับมันจะได้โน้ตที่เราต้องการ ฟอร์มนี้สามารถที่จะเป็นยังไงครับเล่นอย่างสบายใจ คอร์ด D7 ดีสบายเลย E7 นะครับ F G7 โดยไม่มีเสียงอะไรมากวนเลยนะครับเพราะว่า เราใช้ประโยชน์จากเส้น 6 ซึ่งเป็นคู่ 5 ของคอร์ดนั้นเสมอนะครับแล้วก็นี่คือข้อคิดจาก Prap Free will สวัสดีครับ